เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คลอง6นะครับผม
And it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
ที่สุดน่าจะเป็นพี่ต้อมนะครับ
เล่นซะแล้ว ตอนมันเลยที่สุด
ครับผมพี่ต้าเราจะลองเล่นนะครับ
ใช้ห่วงเชือกล้อมต้นกระบองเพชรอย่าบอกนะนี่คือต้นกระบองเพชร
อ้าว
เอาแล้วครับผม เขาจบมาจาก design engineer นะครับผมเรื่องแค่นี้ต้องธรรมดาเป็นเรื่องที่ขี้ๆสำหรับเขาอยู่แล้ว
อะไรกันนี่
ผมใช้ห่วงเชือกล้อมต้นกระบองเพชรให้ได้จำนวนต้นมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับยิ่งเชือกไม่อยู่
แล้วจะทำยังไงให้มันถึงจะเป็นรูปทรงต้นกระบองเพชร
นี่ นะ เดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
นี่ไงแต่ว่านี่
อ๋อเออเออแต่อ๋อ เออว่ะ
เฮ้ย
งานกูมั่วนี่คือมั่ว
เอาว่ะ
เนี่ย
ใช่มันเริ่มงัดได้ อะไรว่ามันงัดได้เลย
เออว่ะ
ก็ดำดัน มันขึ้นมาอีกได้มั้ง
เกี่ยว
เชือกมันเหลือไม่เอาขึ้นมาได้
แต่ทำนี้ทำไม่เป็น
ตอนเรียนยังไม่เห็นตั้งใจขนาดนี้เลยครับ
ว่า
เฮ้ย กระบองเพชรน่าจะไม่เหมือนที่กูเคยเห็นนะ
เราไปที่อื่นไหม
อะไรครับเนี่ย
เราไปที่อื่นไหม
นี่นะ
เฮ้ย
กระบองเพชรเราน่าจะไม่เหมือนกันหรอก อาจจะ
ไม่ได้ละ
ใกล้จะหมดยัง
ดูที่อะไรเนี่ย
หมดแล้ว
เล่นอะไร
นั่นสิ
เล่นอะไรอยู่
ว่านะ
ว่าเราไปเถอะ นะฮะ มายุคก่อนยุคโบราณนะครับผมพี่ต้อมลองอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยครับผม
อะไร
<laughs> ไออันน่า
นี่ตรงเนี้ย สัตว์ ล่าหาของ
มีแต่ภูเขาไฟนะครับผม มหายุคโบราณ พาย โอซี่ มั้ง อ๋อเหมือนว่าแค่บอก
บอก อายุอะของโลก
มหายุคกลางนะครับผม มีโซ
มีโซเฟีย
มีโซโปเตเมีย
มันอ่านว่าเฟียวะ เฮ้ยมันอ่านว่าเพเจียนเพื่อน เป็นยุคของพี่ต้อมนะครับผม
จูราสสิกพีเรียด
ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นทีเล็กครับผม
ว่าถ้าที่ใหญ่มันใหญ่กว่า
ที่ใหญ่ตัวนู้น
ต่อไปเป็นมหายุคปัจจุบันครับผม ตอนนี้ครับ
เหมือนไอ้ต้อมเลย ไอ้ต้อมมันชอบยุคนี้
ต้อมไหว้บรรพบุรุษยังต้อม
อาจจะเป็นตระกูลก็ได้
ต้องลองถามนามสกุลเขาดู
สู้ยังไงวะหนังตัวยังไง
นี่ไงมาจิ้มฟันสู้
แค่ฟัน
อันนี้ก็น่าจะเป็นมหายุคอีกอย่างหนึ่งนะครับผม
อันนี้ของอันนี้เรามีใช้ตั้งแต่ยุคโบราณ
Land snail and slime
สลาม
น้ำมันสลาเปล่าวะ
อันนั้นมันสลามอันนี้ไม่ใช่สลามนั่นสลาม
นี่มันน่าจะนั้นผมอ่านอังกฤษไม่ออกครับผม ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต Diversity of life
จ้ะ
เพื่อนผมเป็นคนอนามัยนะผม ติดแอลกอฮอล์
โควิดไง อยู่ในยุคของที่ว่าต้อง
ดีต้อง
เชื่อไหมพูดไปก็ไม่ดีหรอก
อย่า แม่งติดอยู่กับควย
เดี๋ยวกูไปเพิ่มเสียงให้
อยู่ในตูด
สาหร่ายครับผม
เบียร์ว่ะ
แต่ว่าทางเบียร์
เอาละครับผมเพื่อนเจออะไรเกี่ยวกับเบียร์ครับผม
เจอเบียร์หน่อยไม่ได้
เซลล์ลักษณะคล้ายกระถางเบียร์ ว่าคนคิดน่าจะเมา
เมาแล้วด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเจอของชอบ
ใช่
อะไรวะ
อันนี้ทำมาจากอะไรเชื้อรา
สเกเบียร์
อ๋ออ๋อมีเขียนอยู่นี่ว่าเบียร์มันทำมาจากอะไร
ยีส
ยีสไงเพื่อน
ยีสต์
เบียร์เกิดจากการ ที่เอามอลต์
เชื้อ
ไปต้มเป็นน้ำกรด
มีน้ำ
แล้วก็ใส่ hop เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ และใช้ยีสต์ในการเพิ่มความซ่า
นี่มีน้ำให้ด้วย
ความหวานและความซ่า
เฮ้ยนี่มันขวดเก่าเลยเนี่ย
ใช่
ช้างคลาสสิก
คอสเบิร์ก ของดี
ไม่เคยกินเลยวะ
เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วนี่ใช่ไหม
แต่แพง แพง
มีอยู่เหรอ
เนี่ยมัน บริษัทคาลสเบิร์กบริเวอรี่ประเทศไทยจำกัดเจ๊งไปแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ถึงเบอร์
แต่ส่วนมากมันผลิตที่อยุธยากันหมดเลยช้างก็อยู่อยุธยาสิงห์ก็อยู่อยุธยา
แต่กูเห็นเชียงใหม่ก็มีช้างนะ
ก็ช้าง
เชื้อรานะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กนะครับผมที่จะมาเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มาได้ เฮ้ย ไอ้ต้าไอ้ต้อมบอกไม่ได้ปลาหมึกมาไม่ใช่เหรอ นี่ไงครับปลาหมึกต้อมล้อเลยเพื่อน
ลุกไอ้ต้องอ่ะอายเขาเหี้ย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับผม
ชื่อว่า ชื่อมาไอ้ฟันไอ้เนี่ยใช้อะไรมาเนี่ยฟันห่างกันสองซี่
น่าจะหมอบอกว่าให้เอาออก
อ๋อฟันผุนี่
เตรียมจัดฟันครับผม
ชื่อแจ๊บแน่เลยเตรียมจากฟันมา
นี่น่าจะเป็นตระกูลของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
เฮ้ย
นี่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เบีย มีที่หนึ่งว่าที่นั่นอะที่ว่า ไอโรงพยาบาลในศิริราชที่เขา
ดอง
ดองไอ้นั่นอะอะไรนะ
ยาดอง
เราดอง
เอาศพของอะไรนะซีอุยเอาไว้
อ๋อเออ
อ๋อมีอยู่นี่
แล้วมันก็เข้าใจผิดต่อมาก็เข้าใจผิดว่าซีอุยไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็ก
ใช่ มันเพิ่งเปิดเผยเมื่อปีสองปีป่ะ
ใช่เพื่อนเพิ่งรู้กันเอง
ไม่นานไม่นาน แล้วมันน่าเป็นการบอกว่าถ้า มันเหมือนเป็นการประกาศเฉย
แต่เขาก็ทำจริงจังนะ
ๆมันทำให้ไม่แต่ทำให้นามสกุลเขาเสื่อมเสียไง
ใช่
เพราะแม่งอยู่ตั้งแต่สมัยไหน
โอ
ก่อนเราเกิดอีก
้เราเด็กเราเอ้ยเกาะน่าจะเราอยู่มั้ง
เรายังไม่เกิดเลย
เอ้ายังไม่เคยอีกอ่ะ
ยัง
ยังนานนะก็ตอนเด็กเราก็มันก็มีหนังแล้วอะ
เออ
แต่นะในนั้นมันมี
ไอ้เม้ง
เด็กดองไง
เม้ง
ใช่
เด็กแฝดแล้วตายตอน อยู่ในท้องอะไร
ไอ้เม้ง ทำไมไม่ขยับเลย
มันชื่อต้าไง
ภาพถ่าย
ภาพถ่ายหรือภาพวาดถ่าย
ถ่าย
มันขยับนี่กูวิ่งนะ กูสัญญาเลย
แต่ที่นู่นก็ดีไอ้ที่มันดอง
เออ ไปป่ะ
อยากให้มึงไปมาแล้วรอบ
ก็ไปเราก็ไปตอนเรียนมาแล้ว
เอากล้องมา
มึงว่างๆแต่สวย
ได้กล้องจริงเลย
กล้องดักถ่ายภาพแล้วมึงจะดักทำไมอ่ะ
เออว่ะกันคน
นอนเต็ม
อ๋อเป็นกล้อง DIY นะครับผมไว้ดักถ่ายรูปสัตว์นะครับ ของน้ำหมดแล้ว
มันน่าจะมีไหม
นู่นกระดูกก็ไปดูกระดูกป่ะ เห็นแล้วหิวอีกแล้ว
กินลิ้นเหรอ
เห็นแล้วหิว เฮ้ยเขามีแลบด้วยเพื่อน ความสำคัญ ต่อหน้าที่ ตัวนี้น่าจะเป็นกระดูกของยีราฟนะครับ
มากจริง
ไม่รู้
ปลาปลอดออสเตรเลีย
จริงๆครับมันวิ่งอย่างเดียวก็พักนานๆทีนึงแต่ก็พัก มันพักผ่อนมันไม่ได้หลับ มาครับพักผ่อน
คืออะไรคือมันมีขาเหรอ
ขี้ เหมือนขี้อะไร เฮ้ย มีชีวิตด้วยเหรอวะ
เออ นี่ไงกระดิกอยู่เดียว
นิ่ง
มันคนตีนมึงอยู่เนี่ยกระดิกเท้าเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตามันกระติ๊ดเดียวเอง
นิ่งกิ๊บเลย
เหมือนเป็นปลาน้ำลึกว่ะถ้าจับเป็นปลาน้ำลึก
อืม
น้ำลึกเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ก็ไม่น่าใช่น้ำลึก
น่าจะขี้อันนี้น่าจะขี้
เหมือนขยับอ๋อแต่น้ำมันแค่พัดเฉยๆมีพยาธิด้วย
เฮ้ยมีอันนี้ปลาอะไรเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย
อันนั้นปลา
ลูกไหลลูกไหล
ช็อกเกอร์ไม่ใช่เนี่ย ขาวๆนั่นน่ะดำๆนั่น
หัวแข็งนะ ไม่กินไหมลอง
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็น ไม่เท่ามือคำ ข้างบนเป็นเขาสัตว์อ่ะจะขึ้นไหม
นี่เก่งขึ้นแล้วแต่มึง
ไปที่อื่นดีกว่าไหม นี่น่าจะเป็นปลาวาฬนะครับผม เป็นปลาที่ขี้เกียจนะครับผมเพราะชอบวาฬ
หมดละ
ครับ
ก็ขยะปล่อยมันลอยมา
อะไรงูเหรออนาคอนด้าเหรอ
ไอ้เหี้ยขี้เกียจน่าดูเลยก็ดูก่อน
จริงเนี่ย
น่าจะของจริงเหรอมั้ง
จริงอะไร ต้องจริงเลย ขาวเลยนะ
ไปถึงใครครับขาว
ทำไมมันเก็บได้สมบูรณ์ขนาดนี้
เนี่ย เมียมึงอะขาว
เมียกูเหรอไปดูมาตอนไหนเนี่ย กูว่าก็ว่าดำนะ
ไอ้กูเยี่ยวก่อนนะ
ไปดูครับผมมา
เลยกล้าเยี่ย
ดูเพื่อนที่เรา ตามไปดูครับผมที่ช่อง